WealthMeUp Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีนะคะ วันนี้อยากมาชวนน้องๆคุยกันสักหน่อยนะคะ โดยเฉพาะใครที่เป็น first jobber เพิ่งจบได้ไม่นานทำงานได้ไม่เท่าไหร่นะคะ หรือกำลังจะจบก็ตาม ว่าถ้าอยากจะเริ่มวางแผนการเงินตั้งแต่ day one วันนี้เลยเนี่ยต้องทำอะไรบ้างเคล็ดลับ 5 ข้อง่ายๆมาฝากกัน ข้อแรกคิดให้ดีก่อนมีหนี้นะคะ เพราะว่าพอเรามีรายได้เนี่ยก็แล้วแต่นะ บางคนอาจจะเป็นหนี้สินค้าอุปโภคบริโภค อย่างเช่นไปรูดบัตรเครดิตบางคนเป็นหนี้ก้อนใหญ่เลยซื้อรถซื้อบ้านอย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งก็จะเป็นหนี้ระยะยาวนะคะ 5 ปีหรือไม่ก็ 20 ปีแล้วแต่ถ้าเป็นรถยนต์หรือว่าเป็นบ้านนะคะ ซึ่งเวลาพูดถึงภาระหนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ามันมาพร้อมกับภาระดอกเบี้ยด้วยนะ มันไม่ใช่ว่าเรายืมเงินเขามาแล้วไม่ต้องเสียต้นทุนอะไรเลย เช่นสมมติเรามีเงินเดือน 15,000 บาทอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ควรจะกำหนดไว้ว่าเพดานที่เราควรจะใช้จ่ายในการชำระหนี้ ถ้าเราต้องก่อหนี้จริงจะหนี้บ้านหนี้รถหรือหนี้อะไรก็ตามแต่ไม่ควรเกิน 40% ของเงินเดือน ก็คือเอา 15,000 คูณ 40% เท่ากับ 6,000 บาท นั่นแปลว่าถ้าคิด ตามพื้นฐานนะคะว่า บ้านผ่อน 30 ปี ดอกเบี้ย 7.5% ต่อปีเป็น effective rate นะคะ ก็แปลว่าบ้านที่เราซื้อได้เนี่ยน่าจะต้อง ไม่เกิน 900,000 บาทโดยประมาณนะคะ หรือว่าถ้าซื้อรถเนี่ยแล้วดอกเบี้ยของรถยนต์เนี่ยอยู่ที่สัก 2.7% ต่อปีเป็น flat rate เนี่ยรถยนต์ก็ไม่ควรเกินสัก 320,000 บาท ซึ่งอันนี้คือพูดตามแฟกต์ตามทฤษฎีการเงินเป๊ะนะคะ แต่รถ 300,000 กว่าเนี่ยก็ ยากเหมือนกันนะคะ รถยนต์อาจจะไม่ได้ อาจจะต้องเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะ หรือพูดอีกในคือยังไม่ต้องถอยรถก็ได้ เพราะว่ากำลังเราอาจจะไม่พอนะคะ จะได้พอประเมินได้คร่าวๆ นอกจากคิดได้ดีก่อนมีหนี้แล้วนะคะ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เฟิร์นเห็นก็คือคนสมัยเนี้ยเด็กๆน้องๆที่อาจจะเป็นยูทูบเบอร์นะคะ หรือเป็นคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ย เขาไม่ชอบเป็นเจ้าของนะคะ คือเห็นเขาเช่าเยอะมากเลย เช่าบ้านนะคะ หรือไม่ก็เช่าคอนโดนะคะ ที่เดินทางสะดวกอาจจะซื้อรถเพื่อใช้ในการทำงาน แต่ว่าบ้านเนี่ยไม่ค่อยเห็น แล้วที่เซอร์ไพรส์เนี่ยเฟิร์นมีเพื่อนที่รู้จักเนี่ยนะคะ เขาไปซื้อบ้าน ราคาหลายสิบล้านเหมือนกัน แล้วเขาบอกว่าปล่อยเช่าได้เดือนหนึ่งเนี่ย6หลัก ซึ่งเฟิร์นก็เลยถามว่าโหเช่า6หลักฝรั่งแน่เลยอะตอนนั้นที่เศรษฐกิจดีๆเขาบอกว่าไม่ใช่คนไทยเนี่ยแหละ และส่วนใหญ่เป็นพวกยูทูบเบอร์เขาจะเช่าบ้านกันไม่ค่อยซื้อเฟิร์นก็เซอร์ไพรส์นะเพราะว่าถ้าเขาเอาเงินเนี่ยมูลค่าหลายแสนบาทต่อเดือนเนี่ยไปผ่อนเนี่ยก็ได้ asset เป็นของตัวเองแล้ว แต่ว่าก็ด้วยเหตุผลหลายประการทีเดียวเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะคะ อันนี้เอาเรื่องของเด็กจบใหม่ก่อนนะคะว่าอ่ะอย่ามีหนี้ถ้าไม่จำเป็นและคิดให้ดีก่อนมีหนี้2คือวางแผนใช้จ่ายซะนะคะหลายคนเนี่ยหาทางเพิ่มรายได้เป็นหลักทั้งที่ในความเป็นจริงย้ำอีกครั้งอุดรูรั่วดีกว่าเติมน้ำก็คือพยายามอุดรูรั่วคือค่าใช้จ่ายที่มันออกไปโดยที่เราเนี่ยอาจจะคิดไม่ถึงนะคะลองดูว่า 100% ของเงินที่เราได้มามันถูกเจียดไปกับค่าใช้จ่ายแต่ละประเภทกี่บาทบ้างเช่นค่าเดินทาง ค่าอาหารค่าของใช้ส่วนตัวค่าโทรศัพท์มือถือ ค่าช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้พอเห็นทรงว่าไอ้ 100% เนี่ยที่เราได้มามันไปอยู่ใน proportion ไหนเยอะ ลดลงได้ไหมหรือว่าตัดบางส่วนที่ไม่จำเป็นได้หรือเปล่าเราจะได้พอมี room นะคะในการนำเงินไปต่อเงิน อาจจะไปทำธุรกิจก็ได้ อาจจะไปลงทุนในตลาดหุ้นผ่านกองทุนรวมหรือซื้อหุ้นรายตัวก็ได้หรือจะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่าก็ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแต่ทางที่ดีกันส่วนหนึ่งมาก่อนเพื่อออมและลงทุนแล้วที่เหลือค่อยใช้จ่ายดีที่สุด เพราะฉะนั้นต้องวางแผนใช้จ่ายให้เป็น 3 คือเงินเดือนเข้าต้องแบ่งเก็บอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่าเก็บก่อนใช้ลงทุนก่อนใช้จ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็น 10% อย่างน้อยเฟิร์นว่าต้องเก็บให้ได้นะคะเช่น 15,000 ก็ต้อง 1,500 ต่อเดือนน่ะ 20,000 ก็ 2,000 ต่อเดือน 30,000 ก็ 3,000 ต่อเดือนอย่างน้อยนะคะแต่ยิ่งช่วงนี้ถ้าอยู่บ้านค่าใช้จ่ายน้อยหน่อยไม่ได้ไปเจอใครไม่ได้แฮงเอาท์ไม่ได้ช้อปปิ้งไม่ได้ไปเที่ยวไหนอาจจะเก็บได้มากขึ้นนะคะก็ลองกันเงินก้อนนี้ดูนะคะโดยเฉพาะถ้าเรามีเวลาช่วงวันหยุดยาว4วันที่กำลังจะถึงเนี่ย เฟิร์นอยากให้ทุกคนลองทำเลยว่าแผนการเงินของตัวเอง ที่จะ achieve ตามเป้าหมายเนี่ยมันต้องใช้เงินเดือนละกี่บาทกันนะคะเช่นเขียนกลมๆก็ได้ถ้าไม่มีสูตรคณิตศาสตร์อะไรไม่เป็นไรนะคะเป้าหมายเกษียณอายุสมมติอายุ50อยากเกษียณแล้วสมมตินะคะแล้วอายุขัยเราประมาณสัก80บวกลบนะคะแปลว่าเราต้องใช้ชีวิตอีก30ปีโดยไม่มีรายได้ก็ลองคูณดูว่าน่าจะใช้เดือนละเท่าไหร่นะถ้าในวันที่เราอายุ50ยังไม่ต้องคิดเงินเฟ้อนะคิดกลมๆไปก่อนเลยเพื่อความง่ายสมมุติ let's say 20,000 อ่ะก็คูณไปเลย 20,000 คูณ 12 240,000 240,000 ต่อปี10 ปี 2,400,000 ถูกไหมคะ30 ปีเท่าไหร่ก็คูณไปก็ประมาณสัก 7,200,000 อ่ะนั่นแปลว่าวันที่เรา50ต้องมี 7,200,000 โดยประมาณนะคะ เพื่อให้เราใช้ชีวิตหลังเกษียณได้แบบสบายๆคิดกลับมาเราเหลือเวลากี่ปีถึงจะอายุ50ปีสมมติวันนี้เรา25ก็เหลือเวลาอีก25ปี25ปีให้ได้7ล้าน2ทำยังไง ถ้าไม่อยากเสี่ยงเลยก็เอา7ล้าน2นะคะ หาร25คือจำนวนปีที่เราเก็บเงินแล้วก็หาร12เราก็จะรู้แล้วว่าควรจะเก็บเดือนละเท่าไหร่อันนี้คือคิดแบบคร่าวมากๆนะแต่แน่นอนว่าเราไม่ได้เก็บอย่างเดียวอุตส่าห์ฟัง Pocket IDEA นะคะต้องเอาเงินมาลงทุนด้วยซึ่งมันก็สามารถที่จะลองคำนวณผลตอบแทนจากการลงทุนคร่าวๆได้ลองไปเปิดโปรแกรมคำนวณในเว็บไซต์ Google Me นะคะหรือในแอปพลิเคชันก็เยอะมากนะคะหรือเข้าไปของตลาดก็ได้ setinvestnow.com เขาจะมีโปรแกรมคำนวณเลยว่าเฮ้ยถ้าคุณลงทุนเท่านี้แบ่งสัดส่วนเท่านี้คุณจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่เพื่อให้ได้ achieve เป้าหมายในกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะได้พอคำนวณเงินคร่าวๆที่เราต้องมีได้และเราก็ go on ตามเป้าหมาย เราจะได้แบบลงทุนให้พอแล้วใช้ให้เกลี้ยงนะคะความสุขเราอยู่ที่การใช้ก็ใช้ได้แต่ลงทุนให้พอก่อนนะคะอ่ะต่อไปค่ะข้อ4คือเงินเก็บในบัญชีต้องมีให้พอนะคะ ก็คือเงินฉุกเฉินนั่นแหละถ้าพูดตรงๆเช่นค่าใช้จ่ายเราเดือนละเท่าไหร่สมมุติช่วงนี้ก็ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเยอะนะคะอยู่บ้านก็ทำกับข้าวกินเองบ้างแล้วก็ไม่ได้ไปไหน เดือนหนึ่ง 10,000 บาทน่าจะอยู่ก็ต้องมีเงินฉุกเฉินอย่างน้อยสุดๆเลยอ่ะ3เท่าก็คือ 30,000 แต่ก็ไม่น่าพอเนาะวิกฤตแบบนี้6เท่า12เท่าได้ไหมก็คือ 60,000 หรือ 120,000 ค่อยๆทยอยเก็บไปก่อนนะคะอาจจะเก็บไว้ในเงินฝากที่เป็น e-saving ก็คือเงินฝาก ที่ดอกเบี้ยสูงนะคะผ่านตัวดิจิทัลต่างๆของธนาคารพาณิชย์หลายแห่งเลยดอกเบี้ย 1% ปลายๆก็มีนะคะถือว่าดีพอสมควรในช่วงภาวะแบบนี้แล้วก็ไม่ค่อยเสี่ยงด้วย และท้ายที่สุดก็ต้องลงทุนนะคะจะลงทุนในไหนก็ได้เฟิร์นเองอาจจะถนัดลงทุนใน investment asset นะคะอย่างเช่นในตลาดหุ้นนะคะในกองทุนรวมอะไรอย่างเงี้ยนะคะรวมถึงอสังหาริมทรัพย์แต่ว่าถ้าใครชอบการลงทุนแบบไหนก็ลองหาแบบที่ตัวเองน่าจะเหมาะดูแต่ว่าของอย่างนี้เป็นเรื่องของการวิ่งมาราธอนต้องดูยาวๆนะคะอย่าเพิ่งผีผลามรีบร้อนไปลงทุนในอะไรที่มันเสี่ยงวื้อหวาเกิด crash ขึ้นมาเรารับไม่ได้เนี่ยก็ เกรงว่าจะเจ็บแล้วก็เข็ดแล้วก็ไม่กล้าเข้ามาในตลาดทุนตลาดเงินอีกทั้งๆที่มันไม่ใช่อ่ะมันมีข้อดีเยอะมากนะคะเราอาจจะบังเอิญเข้ามาไม่ถูกจังหวะแต่ก็อย่างที่ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามันก็ต้องกระจายการลงทุนนะคะอย่าใส่ไข่ทุกใบไว้ในตะกร้าเดียวกันตะกร้าใบนั้นแตกก็แตกหมดเลยนะไม่เหลือไข่ไว้กินเลยเพราะฉะนั้นก็อาจเป็นตะกร้า ตลาดหุ้นไทยบ้างตะกร้าตลาดหุ้นโลกบ้างตะกร้าอสังหาริมทรัพย์บ้างตะกร้าสินทรัพย์ทางเลือกบ้างจะทองคำจะ Bitcoin ก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าขอให้ดูว่าเราลงทุนถูกกฎหมายแล้วก็สุดท้ายมีคนที่เป็นหน่วยงานกำกับเขาคอยดูแลมีอะไรอย่างน้อยเขาก็จะได้คอยช่วยเหลือได้นะคะนำมาฝากกันนะคะ5เรื่องการเงินของคนเริ่มต้นทำงานเงินเดือนเข้าต้องแบ่งเก็บนะคะวางแผนใช้จ่ายให้เป็นคิดให้ดีก่อนมีหนี้เงินในบัญชีต้องมีให้พอแล้วก็อย่าลืมแบ่งเงินไปลงทุนด้วยขอบคุณที่ติดตามกันค่ะสวัสดีค่ะ